พ่อใหญ่ถามว่ายามใดกูสิได้กินปอเปี๊ยะว่าซั่นว่า คือซื้อมาไว้โดนแล้วว่าพี่น้องเอ๋ยได้ฤกษ์ได้ยามได้ฤกษ์ได้ยามอีหลีนี่ก็คือหมูสับเนาะค่ะเนาะนี่ก็คือสามเกลอโขลกแล้วๆเนาะค่ะ นี่ก็คือคะน้าโอ้บ่แม่น <laughs> แครอทกับผักกะหล่ำเนาะค่ะเนาะหรือว่า sweet corn ค่ะพี่น้องคะเอาละค่ะ มาถึงช่วงเวลาที่จะคลุกเครื่องก่อนเนาะค่ะเนาะพ่อใหญ่ว่ากูสิได้กินบ่กูสิได้กินบ่พ่อใหญ่ถ่าโดนแล้วว่าซื้อมาบ่ได้บ่เป็นแต่ได้เฮ็ดให้ฉันกินติจะลองดูครั้งแรกของการเป็นวิไลนะคะ ว่าทำปอเปี๊ยะให้พ่อใหญ่กิน โอเคค่ะ ผัดสามเกลอก่อนเพราะนั้นว่าเขาจะว่าให้ผัดสามเกลอก่อน ผัดสามเกลอให้หอมมาสั่นว่าเนาะสำหรับคนที่บ่มักเพิ่นก็บ่มักกินกระเทียมก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะคะเนาะหรือบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้ แต่พ่อใหญ่บ่เป็นหยังเรื่องการกินกระเทียม สามเกลอผัดหอมหอมแล้ว ก็เอา นี่ลงไปค่ะ หมูสับ หมูสับลงไปผัดผัดซะครั้งแรกพี่น้องคะครั้งแรกที่วิไลทำปอเปี๊ยะพ่อใหญ่ว่ายามใดกูสิได้กินว่าสั่นซื้อแผ่นมาไว้แต่โดนแล้ว <laughs> โอเคค่ะแครอทกับกะหล่ำนะคะเนาะหรือหัว sweet corn แครอทกับหัวกะหล่ำหรือหัว sweet corn sweet corn โอเค เขาบอกว่าให้เราปรุงด้วย แล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะใส่เกลือหน่อยนึง ไม่หน่อยละค่ะ เยอะเลย <laughs> ซีอิ๊วขาว หรือซอสปรุงรสนะคะเนาะซอสปรุงรสไปสักหน่อยเหยาะๆๆได้ใช้ซอสฝาเขียว ซื้อมาเป็นปีเป็นชาติแล้วเพิ่งจะเปิดค่ะ <laughs> ซื้อมาเป็นปีเป็นชาติเพิ่งจะเปิดใช้ ซื้อมาเป็นปีเป็นชาติแล้วเพิ่งจะเปิดใช้ เขาบอกว่าทำผักให้สุกก่อนใช่เนาะ ให้มันยวบยวบก่อนว่าซั่น ให้มันยวบยวบให้มันแห้งน้ำมันแห้งๆก่อนเนาะ มันสุกยวบยวบแล้ว ชิมหน่อยสิ ชิมหน่อย ชิมหน่อย รสชาติเป็นไง โอเคนะคะ ปะแรมปะแรมปะแรมหอมสามเกลอ ปะแรมปะแรมหอมสามเกลอมากๆ พ่อใหญ่ไม่ชอบวุ้นเส้นเยอะ เราเน้นผัก เราใส่วุ้นเส้นหน่อยเดียว เสร็จแล้วเราก็ใส่วุ้นเส้นลงไป ใช่ไหมคะ วุ้นเส้นเราไม่เน้นเยอะค่ะ เพราะว่า พ่อใหญ่ชอบผัก ก็พักไว้ให้มันเย็นเนาะค่ะเนาะ โอเค ทำครั้งแรกเด้อพี่น้องค่ะ <laughs> จะเป็นแบบไหนยังไม่ทราบแต่นี่ ได้มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ แต่ยังไม่รู้นะคะ มันจะชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กมันไม่รู้ รู้แต่ว่าทำไปเรื่อยๆ ครั้งแรกเด้อ ครั้งแรกเด้อที่เฮ็ด <laughs> พ่อใหญ่เราอยากกินเนาะ พ่อใหญ่เราอยากกินมาเลยก็เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่า อัน แผ่นมันซื้อมาแล้วเนาะ แผ่นมันซื้อมาแล้ว งามบ่งามก็เฮ็ดพอได้อยู่ได้กินเด้อเฒ่าเอ้ย ข้อยก็เฮ็ดบ่เป็นดอก ไม่ต้องใส่หรอกถุงมงถุงมือเนี่ย บ่มีถุงมือใส่ดอก งานฝีมือประดิษฐ์ประดอยเนาะ ค่อยทำบ่เป็นเด้อพี่น้องเอ๋ย งานฝีมือประดิษฐ์ประดอย ค่อยก็ทำบ่เป็นดอก งานฝีมือประดิษฐ์ประดอย ค่อยทำบ่เป็น อ่ะ ติดแมนไป เนี่ยละ ย่านมันแตกออก <laughs> ติดไปหมดเลย เอา งานฝีมือประดิษฐ์ประดอย ค่อยทำบ่เป็น ติดมันไปตั้งแต่พุ้นละ งานฝีมือประดิษฐ์ประดอย ค่อยทำไม่เป็น บ่ได้เป็นคนเรียบร้อยปานนั้นเนาะค่ะเนาะ งานฝีมือประดิษฐ์ประดอยทำไม่เป็นไม่เก่ง ทำให้พอได้กินเด้อ พ่อใหญ่หมากเลย วิไลเฮ็ดสุกเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วิไลทำสุก วิไลผัดสุก บางคนเขาก็เฮ็ดดิบเนาะ วิไลเฮ็ดบ่เป็น วิไลก็โทรถามพี่เดือน <laughs> ซอยหนูแน่ <laughs> หนูอยากเฮ็ดปอเปี๊ยะ ม้วนไป ติดมันไป หนูอยากเฮ็ดปอเปี๊ยะ ที่จริงก็เอามือนี่แหละ เอา แต่ว่ามันเหนียว เหนียวมือ มันสิหลุดออกมาบ่ล่ะ อย่าหลุดเด้อ งานฝีมือ งานฝีมือไม่โอเค มาค่ะเนาะ งานฝีมือไม่โอเค แต่เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดเนี่ย อยู่ให้กินได้ แต่งานฝีมือนี่บ่ บ่ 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 เป็นจั่งใดก็กินไปโลดเด้อเฒ่าเด้อ อุ้ย ไปหาซื้อเป็นแผ่นสดมาทอดให้ลาวกินโลด <laughs> สวัสดีเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย สิออกมาเป็นจั่งใดบุเนี่ย จะออกมาเป็นยังไง จะเป็นยังไงกันเนาะ อือฮึ ก็จะบ่อยากเอามือจับ มันเละๆ มันเหนียวๆ <laughs> ครั้งแรก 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 ครั้งแรกเด้อค่ะ เป็นเก๋ๆกังๆ เป็นขัดๆจังได้บุ อือฮึแตะมันหลายๆละน้ำให้มันติดๆ <laughs> สิบ่ได้แตกออก <laughs> สิบ่ได้แตกออกแตะอันไปคักๆเอ้ามันก็เป็นจังซี่บัดนี้พี่น้องเอ้ามันก็บ่งาม มันคือบ่งามมันคือบ่งามเอาไหมเอาไหม มันคือบ่งาม จังใดค่อยว่ากัน ค่อยว่ากันอีกทีนึง โอ้ยไปอยู่ไทยพุ่นเฒ่าเอ้ย ได้ซื้อกินเอาง่ายๆ <laughs> ข่อยก็เฮ็ดบ่เป็น <laughs> อันใหญ่แน่อันน้อยแน่ <laughs> ฮิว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  พี่เดือนซอยข่อยแน่ว่าซั่น ติดเอามันคักๆย่านบ่อยู่ ซอยข่อยแน่ข่อยเฮ็ดปอเปี๊ยะบ่เป็นว่าซั่นเฮ็ดจังไดว่าซั่น
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
นิ้วมือนี่ล่ะ แม่ม3นิ้ว4นิ้วพุ่นล่ะ
I don't think so.
มือเมียเจ้าของดอก
No, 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 no.
ติดให้ข่อยบ่
Maybe someday you'll have it your way.
ได้แล้ว เมื่อแผ่นปอเปี๊ยะมันเหลือเนาะค่ะทีนี้เราก็ทำไม่ใส่หมูสับค่ะ
Maybe someday
ทำแต่เส้นกับผักก็พอ
it'll all work out.
เนาะเส้นกับผักก็พอที่นี่ปอเปี๊ยะผักกับวุ้นเส้นก็พอค่ะ
Until then, nope,
พี่น้องค่ะเพราะว่า
a nope,
แผ่นมันเหลือหลายพุ่นนะค่ะวิไลก็
a nope, a nope,
บ่เคยเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ
definitely nope,
วิไลก็บ่รู้เนาะค่ะพุ่นน่ะแผ่นมันเหลือหลาย
a nope, nope, a nope.
ในเมื่อเราแกะแล้วก็จะ
Probably never, ever, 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 ever gonna
ทำให้มันหมดทีเดียวแล้วค่อยเข้าช่องฟิตไว้เนาะโอเคค่ะเสร็จแล้วค่ะ อันนี้ปอเปี๊ยะ อันนี้รอบสอง <laughs> รอบสองรู้สึกจะตุ้ยนุ้ยเหลือเกินพี่น้องคะ เพราะว่ามีแต่ผักกับวุ้นเส้นเนาะ รอบสองนี่คือ เพราะว่าเบิ่งเบิ่งนับแผ่นแล้ว อุ้ย ว่าซั่น รอบสองนี่จะตุ้ยนุ้ย อันนี้รอบแรกนะคะ ไม่ตุ้ยนุ้ย ทอดเนี่ยพ่อใหญ่กินไปแล้วหกเจ็ดอันค่ะพี่น้องคะ วิไลกำลังว่าสิเตรียมใส่กล่อง แต่ว่าถามพี่เขาว่า พี่บอกว่าเขาถ้าตู้เย็นมันนั่นก็เอาใส่ถุงก็ได้ว่า ใส่ถุง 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 ยามนั้นจั่งเอาออกใส่ช่องฟรีซเอาไว้เนาะค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปอเปี๊ยะ โอ้ย กว่าสิเฮ็ดได้พี่น้องคะ ครั้งแรกในชีวิตที่ทำปอเปี๊ยะให้ฝรั่งทานค่ะ แล้วค่ะ เสร็จแล้วพี่น้องคะ อันนี้อ้วนตุ้ยนุ้ยหน่อยเนาะค่ะเนาะ อ้วนตุ้ยนุ้ยหน่อย เพราะว่าเป็นผักแล้วก็แผ่นมันเหลือประมาณนี้ มันเลยอ้วนตุ้ยนุ้ย <laughs> อันรอบแรกนี่ผอมกะหล่องกองเลยค่ะพี่น้องคะ เฮ็ดบ่เป็นเนาะ รอบสองนี่อ้วนตุ้ยนุ้ยน่ากิน รอบแรกนี่ อ้าย รอบแรกนี่วนแป้งหลายอันโพด รอบสองนี่อ้วนตุ้ยนุ้ยเป็นตากินอยู่นี่ มีแต่ผักเนาะค่ะ อันนี้จั่งเป็น อันนี้ค่อยเป็นหมูสับแล้วก็วุ้นเส้นเนาะค่ะเนาะ อันนี้วิไลก็สิเก็บใส่กล่องเนาะค่ะ เก็บใส่กล่องแล้วก็แพ็คใส่ถุงด้วย แล้วก็ใส่ช่องฟรีซเอาไว้เนาะค่ะ เอาละค่ะพี่น้องคะ ครั้งแรกทำปอเปี๊ยะ <laughs> พ่อใหญ่ชิมไปแล้ว พ่อใหญ่กินไปแล้วล่ะ อุ้ยน้ำลายแตก <laughs> พ่อใหญ่กินไปแล้ว ทอดไปพ่อใหญ่ซิมแล้ว พ่อใหญ่ว่าโอเคว่าซั่น แต่พ่อใหญ่บอกว่าเฮ็ดแป้ง เพราะว่าวิไลทอดโดนโพดเนาะ วิไลก็บ่เคยเฮ็ดเนาะพี่น้องคะ วิไลทอดโดนโพด พ่อใหญ่ว่า อ้าย ให้มันอย่าดำจักหน่อย ว่าวิไลทอดจนกรอบคักโพด มันแป้งอันนี้มันดำคักโพดเนาะค่ะ สุกคักโพด เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ปอเปี๊ยะ <laughs> ครั้งแรกในชีวิต พ้อกันใหม่ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ